สวัสดีคุณผู้ชมอีกครั้งนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel โยโนนะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงประสบการณ์ในการขับ Grabfood ครั้งแรกของผมนะครับ แล้วก็ พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะครับผมสำหรับวันนี้หัวข้อ นะ Grab กับ Foodpanda แตกต่างกันอย่างไรนะครับผม แล้วก็ ทำไมผมถึงเลือกมาขับ Grabfood นะครับ ก่อนที่จะไปรับชมเนื้อหากันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ ฝากไว้ด้วยคลิปนี้นะครับผมก็ จุดเริ่มต้นของผมนะครับ ที่ผมเลือกมาขับ Grabfood ก็ ที่แรกอ่ะผมไปสมัคร Foodpanda นะครับผมช่วงนั้นก็คนขับค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับผม ของ Foodpanda เขาก็จะเลือกคนนะครับ ช่วงนั้นเพราะว่าคนเขาเยอะนะครับผม แต่จะไม่เหมือนปัจจุบันนี้นะ ปัจจุบันนี้ก็คือส่วนมาก ก็คือถ้าไปสมัครก็จะได้เลยนะ แต่สมัยก่อนตอนนี้ผมไปสมัครอะ คือเขาเลือกคนนะครับ ผมก็เลย มาสมัคร Grab ด้วย ก็เลย คือผมสมัคร Grab ผ่านทีเนี้ย แต่ของ Foodpanda ไม่ผ่านนะ ก็ยังไม่ผ่านตอนนั้น เนื่องด้วยที่ผม อยากจะทำงานเกี่ยวกับการส่งอาหาร Delivery นะครับผมก็เลย ชอบในงานตัว นี้นะครับ ก็สมัครออนไลน์นะครับผม ก็อบรมทางอินเทอร์เน็ตเลยนะครับ ออนไลน์จะไม่ได้ไปอบรมที่ขนส่งนะครับผมก็ คือตอนนั้นก็แบบดีใจมากนะครับ เพราะว่าช่วงนั้นก็คือ Grab rate ราคาสูงนะครับผม มันเริ่มต้นที่ โอ้เยอะนะ มัน 40 บาทเลยแหละ ตอนนั้นเริ่มต้นนะ ก็ rate ราคานะครับผมจะไม่เหมือนปัจจุบันนะ ก็ตอนนั้นช่วงนั้นก็จะเป็นช่วงกอบโกยนะครับผมก็ คือผมก็ขับมาได้ประมาณสักระยะหนึ่งก็โดนปรับเปลี่ยนราคาอย่างนี้แหละ ปรับเปลี่ยนราคาไป ปรับเปลี่ยนราคาก็ ลดลงเหลืออยู่ 30 บาทนะครับผม แล้วก็ การลดราคาลงก็เพิ่มระยะทางนะครับ 3 กิโล นะครับ ก็ถ้านอกเหนือจาก เอ้ย ไม่ใช่ 3 กิโลดิทุกคน มันเป็น 4.9 กิโลเนี่ยเนาะ ประมาณนี้นะครับ ถ้าพูดผิดยังไงก็ต้องขออภัยนะครับผม ก็ ค่อนข้างที่จะ ดีนะครับในช่วงแรกๆ ก็บอกตรงเลยดีมาก ก็วิ่งกันทั้งวันทั้งคืนนะครับ ก็ วิ่งกันทั้งวันทั้งคืนครับผม ช่วงนั้นก็โอ้อย่างที่หลายๆคนนะครับ ที่บอกว่าขับ Grabfood ได้วันละ 1,000 บาท อันนี้มีจริงนะครับ เพราะว่าผม ประสบ ประสบการณ์ผมมันก็สอนมานะครับผมก็ กว่าจะได้ 1,000 บาทก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อยอยู่พอสมควรนะครับผม โอ้ยลูกก็กวน <laughs> ต้องขออภัยนะครับผม ก็หลังจากนั้นมาผมก็ขับมาได้สักพักหนึ่ง นะครับ ก็ แพนด้านะครับ ก็คือเขาก็ เปิดรับนะครับผมก็คือ จะรับง่ายกว่าเดิมนะครับผม เพราะว่าคนของเขาขาดเนื่องจาก คนหันมามอง Grab นะครับผมก็สนใจที่จะขับ Grabfood มากอยู่พอสมควรนะครับ ช่วงนั้นก็ Grab จะบูมมากเลยครับ คือค่อนข้างที่จะแย่งงานกันนะครับผม ที่ผมขับมาช่วงระยะหนึ่งคือแต่ก่อนเนี่ยมองไปไหนมีแต่ค่ายสีชมพูนะครับ ส่วนช่วงที่ ผมขับมาได้สักพักหนึ่งก็หันไปทางไหนนี่มีแต่สีเขียว นะครับผมก็เหมือน ช่างมันเถอะนะครับผมก็ ขับมา โอ้ย จะเป็นกวนเนาะ ห่วย ครับผมก็ ส่วน ช่วงนี้นะครับก็คืองานจะดีกว่าเดิมเป็น2เท่านะครับ ช่วงโควิดก็ฝากถึงทุกคนนะครับ ที่สนใจมอง งานที่ ส่ง อาหาร Delivery ก็ แล้วแต่ความชอบความถนัดนะครับผม ส่วนผมก็ ชอบ ในการเดินงานของ Panda มากกว่า Grab นะ เพราะว่าการเดินงานของ Panda จะต่อเนื่องกว่าของทาง Grab แต่ของทาง Grab จะสะดวกเรื่องเวลาในการทำงานมากกว่านะครับผม ก็เลย ที่ยังขับ Grab อยู่ถึงปัจจุบันนี้ก็คือ มันไม่เสียหายนะครับ ถึงเราจะมีอาชีพอื่น หรือ เรามีงานประจำแล้ว แต่เราก็ยังจะสามารถที่จะ ขับ Grabfood ได้เหมือนเดิมนะครับผม ช่วงเวลาก็ตามที่เราสะดวกนะครับผม ก็ช่วงไวรัสโคโรนานะครับ อาชีพอื่นๆอาจจะ โดนปิดกิจการไปนะครับ ชั่วคราวนะครับผม ก็แต่อาชีพ Delivery การส่งอาหาร นะครับผม สำหรับ partner Grab ก็ยังคงเดินงานได้ต่อเนื่องนะครับ งานก็ค่อนข้างที่จะดีนะครับผม เพราะว่าคนส่วนใหญ่จะหันมา สั่งอาหารผ่านแอปพลิเคชันนะครับผม เนื่องจากที่ การที่คนกลัวโรคโควิดนะครับ ก็ อาจจะกักตัวอยู่บ้านนะครับผม แต่ พาร์ทเนอร์ Grab ก็กลัวเหมือนกันนะครับผมก็กลัวแต่ก็ ต้องระมัดระวังตัวนะครับผมก็ มีการป้องกันที่ดีนะครับ ก็ทุกคนก็รู้อยู่แล้วแหละว่าอาชีพนี้ก็ค่อนข้างที่จะมีความเสี่ยงมากพอสมควรนะครับผมแต่หากมีการป้องกันที่ดีแล้วก็ สามารถที่จะ ดำเนินชีวิตนะครับผมเพื่อไม่ให้เรา ตกอยู่ในวิกฤต โควิดไปได้นะครับผม ซึ่ง ตอนนี้ผมก็มีงานประจำแล้วแหละ แต่ผมก็ยัง กลับมาขับแกร็บอยู่เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ สลับเวลานะครับผมสลับเวลา หลังจาก เลิกงานอย่างเงี้ย ถ้าวันไหนผมเหนื่อยผมก็อาจจะไม่ได้ขับ Grabfood นะครับผม ก็ช่วงนี้ผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ การส่งอาหาร Delivery ไม่ว่าจะแอปไหนก็งานค่อนข้างที่จะดีมากนะครับผม ถ้าคุณพร้อม นะครับก็สมัครได้เลยนะครับผมก็ แนะนำนะครับให้สมัครออนไลน์นะครับผม เพื่อความสะดวกรวดเร็วนะครับผมแล้วก็อบรมผ่านออนไลน์ระบบของทาง Grab เขาก็จะทำมาดีอยู่แล้วแหละนะคนก็รู้กันอยู่ นะครับ ส่วนใครที่มีคำถามอะไรยังไงนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนะเดี๋ยวผมจะมาอ่านนะครับผม ก็ในช่วงวิกฤตของโควิด -19 ก็ อยากให้ทุกคนพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะครับสำหรับใครที่กำลังตกงานหรือว่ามองหางานอื่นๆที่จะรองรับ นะครับการเงินของเรานะครับก็ สามารถสมัครผ่านแอป Grab Driver ได้นะครับผมก็ มีแค่นี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะมาเล่าประสบการณ์เล็กๆน้อยๆนะครับ ส่วนใครที่อยากจะรู้ เกี่ยวกับ ผลกระทบของ Grabfood หรือว่า ข้อมูลต่างๆในการวิ่งงานก็สามารถไปหาดูคลิปเก่าๆของผมได้เลยนะก็ สำหรับคลิปนี้ก็เจอกันคลิปหน้าเหมือนเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับผม ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเหมือนเดิมนะครับผมสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย